ข้าพเจ้าเปรมกมลมาจากครอบครัวที่ไม่ใช่คริสเตียนค่ะ ข้าพเจ้าเคยเรียนที่โรงเรียนคริสเตียนเลยทำให้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้ร่วมนมัสการพระองค์และก็สรรเสริญพระองค์ในที่ประชุมที่โรงเรียน ข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุขมาก และข้าพเจ้าก็ยังอยากจะรู้จักพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้ามีโอกาสได้สมัครเรียนพระคัมภีร์ผ่านทางไปรษณีย์ ทำให้ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น และยิ่งข้าพเจ้ารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าก็เชื่อพระองค์มากยิ่งขึ้น จนข้าพเจ้าตัดสินใจต้อนรับพระองค์มาเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า โดยปกติแล้วข้าพเจ้าเป็นคนที่ขี้กังวลมาก เป็นคนกระวนกระวาย ขี้กลัว กลัวความมืด กลัวการอยู่คนเดียว กลัวเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วจนกระทั่งคุณพ่อของข้าพเจ้าถามข้าพเจ้าว่า กลัวผีไหม ข้าพเจ้าตอบไปว่าข้าพเจ้ากลัวผี คุณพ่อของข้าพเจ้าเลยตอบกลับมาว่าเป็นคริสเตียนทำไมถึงกลัวผีล่ะ วันนั้นข้าพเจ้าเลยฉุกคิดได้ว่านั่นสิข้าพเจ้ามีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ ทำไมข้าพเจ้าต้องกลัวอะไรมากมายแบบนี้ด้วย ข้าพเจ้าเลยเปลี่ยนท่าทีใหม่ ทุกๆครั้งข้าพเจ้าก็จะอธิษฐานกับพระองค์ ไม่ว่าเรื่องราวใดๆที่ข้าพเจ้าต้องเผชิญคนเดียว หรือว่าข้าพเจ้าหวาดกลัว หรือข้าพเจ้าไม่มีคนที่จะพูดด้วยได้ ข้าพเจ้าจะนำเรื่องราวเหล่านั้นไปอธิษฐานกับพระองค์ และทุกๆครั้งที่อธิษฐาน แม้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะไม่ได้รับการแก้ไขในทันที แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ารู้สึกได้ทันทีก็คือข้าพเจ้ามีสันติสุขในใจ เหมือนที่พระองค์ได้บอกไว้ในพระคัมภีร์ว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนกับมนุษย์โลกให้ มีหลายคนถามข้าพเจ้าว่าเป็นคนไทยนับถือพระต่างชาติได้หรอ ข้าพเจ้าตอบไปว่าได้สิ เพราะว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวเท่านั้น ในหนึ่งโครินธ์บทที่แปดข้อที่สี่ถึงห้า พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า และรู้ว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว ไม่มีพระเจ้าองค์อื่น แม้จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นพระเจ้าทั้งในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก จนดูเหมือนมีพระมากและเจ้ามากก็จริง วันนี้หากท่านได้ฟังคำพยานของข้าพเจ้า แล้วรู้สึกมีใจที่อยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอหนุนใจให้ท่านอธิษฐานแสวงหาด้วยใจของท่านเอง โดยการร้องออกพระนามพระองค์ อธิษฐานกับพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ทุกตอนล้วนเป็นลมปราณที่พระเจ้าได้ระบายออก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์โลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่เชื่อเข้าสู่พระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ วันนี้พระเจ้ารักข้าพเจ้า และพระเจ้ารักท่านด้วยเช่นกัน อาเมนค่ะ